ความคิดมันยังไวอยู่นะ เป็นเป็นคนคิดไวอ่ะเรื่องงานเรื่องอะไรต่อมีอะไรเออ คือบางบางทีก็ทำงานแบบมีระเบียบ นะบางทีมันก็ทำแบบ ตามอารมณ์อ่ะนะเข้าใจใช่ไหมแต่แต่คิดเร็วเสมอ แล้วจะบางทีเนี่ยมันยังคิดไม่จบ มันตัดสินใจแล้วตอนตอนที่ใช้อารมณ์เนี่ยมันจะเป็นแบบนี้ คือยังยังไม่ทันเห็นอะไรรอบ แล้วเราอยากจะตัดสินใจเร็วเป็นคนชอบตัดสินใจเร็ว อ่าแต่บางทีก็ใจเย็นแต่นานๆที มันมันถึงจะใจเย็นแล้วก็คิดอะไรรอบคอบสักทีลองหัดคิดให้รอบคอบมันมีผลกับการภาวนา นะ คือคือเอารายละเอียดมาให้ครบซะก่อน เพราะบางทีเนี่ยเรารู้สึกว่าเชื่อมั่นคือเชื่อมั่นในตัวเองสูง แล้วว่าว่าเนี่ยฉันเซนดีแหละแล้วปรากฏว่ามันผิดมาหลายครั้งแล้วนะ อ่าเนี่ยที่ไอ้ไอ้ตรงที่ เรารู้สึกว่าเราตัดสินใจเร็วแล้วมัน มันเราแน่เราอะไรเนี่ยจริงๆแล้วชีวิตก็สอนมาหลายคนหนแล้วนะว่าเออมันไม่แน่เสมอไปบางบางทีมันเก่งจริงแหละแต่หลายๆทีมันก็ไม่เก่งหรอก นี้ถ้าหากว่าใจเย็นแล้วก็ตัดสินใจช้าลงมันจะมีผลกับเรื่องของการภาวนาคือความคิดมันจะไม่กระโดดเร็วขนาดนี้ไอเนี่ยมันความคิดมันมันพุ่งไปไวเกินไปมันล้ำไปข้างหน้าไวเกินไป บางทีอยู่กับกายอยู่กับใจเนี่ยนะความคิดมันกระโดดออกมาแล้ว มันมันมันไม่มันไม่เย็นมันไม่เย็นพอนะ
คือกระโดดไปแล้วเราไม่เราไม่ทันมันใช่ไหมคะ
มันกระโดดเก่ง มันมันพุ่งออกมาแล้วเราไม่ทันมันแต่นี้ ที่ผมพูดเนี่ยก็คือว่าเราไป เราไปปรับจากฐานการทำงาน นะมันมีมันมีจะมีผล จะทำให้ วิธีคิดในการภาวนาหรือการเจริญสติเนี่ยมันช้าลง มันมันไม่จะไม่อยากเอาอะไรอย่างใจเร็วไป นะ
ค่ะ
มันมันจะใจเย็นลงพูดง่ายๆนี่ดูมันเหมือนใจเย็นเนี่ยคนอื่นเขาจะจะมองอุ้ยหน้าตาแบบนี้น่าจะใจเย็นจริงๆไม่ใช่ใจร้อน
ขอบคุณค่ะ
คุณ